ข่าวมาจากองค์การอนามัยโลกครับ เตือนอย่าประมาทโอมิครอน 7 วันพุ่งกว่า 400% ในเอเชีย จอแทนที่เดลต้าในอีกไม่ช้าครับ อันเนี้ยมาจากการเปิดเผยของผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะครับ ดร.เทดรอสเนี่ย แถลงครับ แถลงข่าวโควิด ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกบอกว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นประมาณ 15 ล้านคนภายใน 7 วัน เพิ่มขึ้น 55% เมื่อเทียบกับรอบสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ภูมิภาคที่ติดเชื้อมากที่สุดก็คือเอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอ้าแถวบ้านเราเนี่ย แม้ผู้เสียชีวิตจะลดลง 6% แต่ผู้ป่วยก็พุ่งกว่า 400% ครับ แล้วองค์การอนามัยโลกเนี่ยให้จับตาไปที่อินเดีย ติมอร์เลสเต้ด้วย อ้าวนี่มีประเทศไทยด้วย รวมทั้งบังคลาเทศนะครับ นี่คือกลุ่มประเทศที่องค์การอนามัยโลกจับตา ส่วนยุโรปติดเชื้อเพิ่ม 31% จากสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนผู้เสียชีวิตก็จำนวนลดลง 10% ทำให้ตัวเลขสถิติทั่วโลกนะครับ เป็นไปแบบก้าวกระโดด และโอมิครอนกำลังจะแทนที่เดลต้าในทุกประเทศ และเขาย้ำว่าโควิดเนี่ยยังไม่ใช่โรคประจำท้องถิ่นนะครับ